ดูดวงบอลตามราศีอาทิตย์จร ยี่สิบแปด กันยา วันนี้ก็มีบอล หลีกละนิดหลีกละหน่อยนะครับ เราก็มาดูอาทิตย์ก่อนว่าวันนี้จรกี่องศาราศีกัน ให้ราศีตุลนะครับ อาทิตย์จรอยู่ประมาณหกองศาราศีตุล มาดูข้อมูลนะครับ ข้อมูล พรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลนะครับ เจ้าบ้านพบอาร์เซนอล ข้อมูลมีฝั่งเดียวบอกว่าอาร์เซนอล ชนะ เกาโชซีรีอาโบโลญญาเจ้าบ้าน พบปาม่าทีมเยือน ข้อมูลบอกว่าโบโลญญา ชนะ ข้อมูลฝั่งเดียว บุนเดสลีกาสองข้อมูลฝั่งเดียว พาเดอร์บอร์นเจ้าบ้าน พบฮัมบูร์กทีมเยือน พาเดอร์บอร์นชนะ ฮอลแลนด์สองหรือฮอลแลนด์จูปิเตอร์ลีก เทลสตาร์เจ้าบ้าน พบเดนบ็อกทีมเยือน ข้อมูลบอกว่าเทลสตาร์จะชนะ ฟินแลนด์ อินเตอร์ตูกู เจ้าบ้านพบลาติ ข้อมูลบอกว่าอินเตอร์จะเสมอ ไซนาโจเอลเจ้าบ้านพบ เอช ไอ เอฟ เค ข้อมูลบอกว่าทีมเยือน เอช ไอ เอฟ เค จะชนะ นอร์เวย์สอง ซองดานเจ้าบ้าน พบคองสวิงเกอร์ทีมเยือนข้อ คู่นี้มีข้อมูลสองฝั่งนะครับ ซองดานจะแพ้คองสวิงเกอร์จะชนะ อีกคู่หนึ่งสตอมเมน เจ้าบ้านพบเรแฮมทีมเยือน ข้อมูลมีฝั่งเดียวบอกว่าเรแฮมจะเสมอ สำหรับข้อมูล ดูดวงบอลตามราศีทิศจร วันนี้ก็จะเจอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ